ว่าจะแถลงวันนี้นะคะกับท่าน สาธารณสุขมายืนใกล้ๆผู้ว่านะคะ ประเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเนี่ยให้ท่านถาม ที่ท่านสาธารณสุขนะคะแต่ผู้ว่าก็จะขอแถลงอย่างที่ท่านคงทราบแล้วว่าตอนนี้ เราเกิดสถานการณ์นะคะที่ ของจังหวัดแพร่ก็คือ มีผู้ยืนยัน การติดเชื้อ นะคะโควิด -19 1 รายนะคะ ซึ่งท่านได้ มาไปชม มวยนะคะ ที่เวทีลุมพินี นะคะวันนี้เราจึงมาสรุปว่า จากการที่ท่านเข้ามาในวันนี้เนี่ย ก็ได้มีการสอบสวนโรคเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเราจะต้องทำการสอบสวนเพื่อที่ว่าจะต้องป้องกันนะคะให้ กับชาวแพร่นะคะอย่างรัดกุมที่สุด ในวันนี้เนี่ยเราได้สอบสวนตั้งแต่วันที่ เขาเข้าไปร่วมคือวันที่ 7 มีนาคมนะคะที่สนาม อ้อมน้อยไทยรัฐและลุมพินี นะคะ วันที่ 8 ไปช่อง 7 ก็คือสอบสวนไปเรื่อยๆนะคะจนถึง วันนี้ คือวันที่ 22 นะคะโทษนะคะ ผู้ว่าเองเนี่ยก็มีนโยบายว่า เข้าไปตรงไหน ตั้งแต่วันแรก จนถึงวันนี้ตอนนี้เราทราบหมดแล้วนะคะ กลับมาจาก สนามมวยลุมพินี และสนามมวยช่อง 7 นะคะ ก็ได้เข้าไปที่สนามชนไก่ ทุ่งกวาวอำเภอเมืองเมื่อวันที่ 9 มีนา 10 มีนาท่านไปที่สนามชนไก่ปากกลางอำเภอลอง 11 มีนาท่านได้สังสรรค์ กับพรรคพวกที่ซุ้มไก่ 7 คน ซุ้มไก่ของท่านเองนะคะ ที่ปากกลาง 12 มีนานะคะ ท่านไปที่สนามชนไก่เวียงทองอำเภอสูงเม่นนะคะแล้วก็ วันที่ 12 มีนาเนี่ย พอหลังจากที่ท่านทราบแล้วว่า มีดาราคนหนึ่งใช่ไหมคะ ติดเชื้อจากสนามมวย ก็กักตัวตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 17 กักตัวอยู่ที่บ้าน 18 มีไข้ค่ะมีนา 18 มีไข้ก็ขึ้นรถไปที่กรุงเทพไปโรงพยาบาลเอกชน นะคะ แล้วก็ ขับรถระหว่างแพร่ ตอนนั้นยังไม่ได้นอนที่แพร่นะคะ กลับมาถึงแพร่วันที่ 20 แล้วก็เข้าโรงพยาบาล และตอนนี้ก็ อยู่ที่โรงพยาบาล นะคะ ดังนั้นเนี่ยการสอบโรคเนี่ย ตอนนี้เราทำอย่างละเอียดนะคะแล้วก็ได้ทราบแล้วว่าที่กักกันไปแล้วตอนนี้เนี่ย เราดำเนินการกับ ครอบครัว 4 คนนะคะ และเพื่อน 7 คน ที่ไปสังสรรค์ นะคะในวันที่ 11 นะคะ ส่วน 12 เมื่อกี้นายอำเภอสูงเม่นได้มอบหมาย รายงานมาว่าได้สืบค้นสืบแล้วว่า ได้ครบ 50 คน และกำลังจะสอบหาอีกว่ามีกี่คนเพื่อที่ว่าเราจะดำเนินการ ที่จะควบคุมนะคะตัวให้อยู่บ้าน 14 วันตามหลักของสาธารณสุขนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็เลยบอกว่าอีก2ที่ แม้ว่าเราจะไม่กังวลมากนะ สำหรับ สนามชนไก่ทุ่งกวาง
สรุปว่ายืนยันพบผู้ป่วยติดเชื้อกี่คนครับ
ตอนนี้นะคะอย่าพูดว่าติดเชื้อนะคะคำว่าติดเชื้อท่านต้องตอบท่านต้องไป เรียกว่าทดสอบ ตรวจสอบเชื้อโควิดถูกไหมคะตอนนี้1 คนค่ะ จังหวัดแพร่ตอนนี้ เราติดเชื้อ1 คนนะคะ แต่ว่าเรา มีทั้งหมดที่เรา ได้ตอนนี้เรา มีทั้งหมดที่เข้ามาจากกลุ่มเสี่ยง 15 ประเทศนี้ 197 คนไม่รวมผู้ติดเชื้อ นะคะ แล้วก็มีการเฝ้าระวังตอนนี้ 172 เนี่ยพ้นระยะ ยังเหลือ 25 คนสำหรับกลุ่มประเทศ 15 ประเทศเสี่ยง นะคะโดยเราแยกแรงงานเกาหลีเนี่ย คือตอนนี้แรงงานเกาหลีที่เข้ามาเนี่ย 23 กลับไปแล้วเสร็จไปแล้ว 13 ที่พ้นระยะนะคะ 14 วันยังเหลืออีก 10 เพราะฉะนั้นเนี่ยการเฝ้าระวังของเรายังเหลืออีก 35 คนค่ะสำหรับจังหวัดแพร่ ซึ่งมีการเข้ามาถึง 200 กว่าคนนะคะ ประมาณ220 200